แชร์ว่อนภาพคริสอู๋โบกมือให้แฟนคลับก่อนโดนตำรวจรวบ เรื่องอื้อฉาวของคริสอู๋อี้ฝานกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้ ของอุตสาหกรรมบันเทิงจีนอย่างไรก็ตามหนึ่งในโพสต์ที่ได้รับความสนใจมากๆ ก็คือโพสต์ที่ถูกเผยแพร่ผ่านเพจ Sohu เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาพร้อมข้อความที่ระบุว่า ก่อนที่ตู้เหมยจู เน็ตไอดอลสาววัย 19 ปีจะโพสต์แฉเรื่องที่เคยถูกดารานักร้องหนุ่ม ลวงให้มาแคสติ้งเล่นมิวสิกวิดีโอก่อนมอมเหล้าและพาขึ้นเตียงโดยฝ่ายหญิงเผยว่าฝ่ายชายและผู้จัดการใช้ อุบายนี้กับหญิงสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาแล้วหลายคนด้วยจนเป็นเหตุให้คริสโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวดำเนินคดีนั้น 2-3 วันก่อนหน้าคริสอู๋ได้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกด้วยการสวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างธรรมดา ท่ามกลางเรื่องอื้อฉาวเพื่อพบปะกับแฟนๆคริสได้โบกไม้โบกมือทักทายให้แฟนๆ